กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านและท่านผู้ที่นั่งอยู่ในโรง นะคะ
ค่ะ
วันนี้ดิฉันนางสาว Aranis Elvene จะเป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้คู่กับ
และดิฉัน Hanabi Lafy fairy ที่เรียบร้อยที่สุดในจักรวาลนะคะ
ขี้โม้ ชัดๆขี้โม้แน่
มีเสียงจากทางบ้านด้วยนะคะเนี่ย
โมโม โอ้โหเสียง เด็กที่ไหนนะคะเนี่ย
มันเสียงยุงเลยนะคะว่าไหม
เออจริงค่ะจริง
นะคะ ก็ในวันนี้นะคะพวกเรา จะมาเล่นเกม ซึ่งจัดได้ว่าเป็นเกมโชว์เลยก็ว่าได้
แป๊บนึงนะคะคือดิฉันเมื่อกี้เหมือนเห็นมีคนตะโกนคำว่าหมูจากในโรงหนังด้วยฉันงงมากค่ะ
โดย
จริงๆแบบเป็นปากคำว่าโม้
ดิฉันว่าถึงแม้พวกเขาจะใส่แมสอยู่แต่คุณสามารถรับรู้ด้วยจิตวิญญาณสินะคะ คุณฮานาบิคะคุณสามารถรับรู้มันได้จิตวิญญาณใช่ไหมคะว่าตอนนี้ผู้ชมในโรงกำลังตะโกนคำว่าโม้ใส่คุณอยู่ใช่ไหมคะ
เอ้ ย คะ โอ้โหดิฉันเมื่อกี้เห็นที่พวกเขาขำแล้วปรบมือด้วยค่ะนะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็เข้าใจอะค่ะมาต่อเลยค่ะคุณพิธีกรอารานิสอารายีนะคะ
<chuckles> อืม โอเคค่ะ เกมที่เราจะเล่นกับสาวๆ ด้วยกันเองทั้ง 6 คนเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 เกมนะคะ
อืม
ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยก็จะมีกติกาแตกต่างกันไปบลาบลาบลาในแต่ละเกมนะคะ บอกก่อนเลยว่าแต่ละเกมที่เราจะได้เล่นกันในวันนี้นั้น สุดแสนจะพิสดารเหลือเกิน
พิสดารเหรอคะโอ้โห
เป็น ใช่เป็นเกมที่ ทางลูกพี่ได้สรรหามา พอแค่พูดคำว่าลูกพี่ทุกคนก็น่าจะเดาความแสบออกแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เกี่ยวกับอิเซไกปะคะ
ไม่เกี่ยวค่ะเป็นการถามความรู้รอบตัวเนี่ย
อุ๊ย
ไปร้องไห้ไม่ยอมอยู่ฟังเนี่ย
ไอ้ ไอ้หนูขอโทษ
คนเรา นะคะ อ่ะ มา คำถามของเราก็คือชื่อเมืองหลวงของประเทศใดยาวที่สุดในโลก
ค่ะ
ตอบค่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานครค่ะ
อ้าว
และพี่ตอบได้เต็ม
เสมอเสมอเสมอ
เสมอเสมอตอบพร้อมกันได้เสมอ
ตอบชื่อเต็มเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอบเหมือนกันโอเค อ่าคำถามต่อไป ถังขยะสีเหลืองมีไว้ใส่ขยะประเทศใดประเภทใด
ทั่วไปทั่วไปเอ้ยดิ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยเอ้ย
อันตราย
แล้วพี่ตอบถูก ขยะรีไซเคิล
เอาใหม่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 อีกรอบนึงอ่ะ
เอ้ยสีเหลือง
โอเคเอาข้ออื่นแล้วกันนะเมื่อกี้แบบ อ่า เอาเป็น อันนี้ยากไปอันนี้ยากไปโอเค รางรถไฟแรกตั้งอยู่ที่ประเทศใด
อเมริกา
เฮ้ย
ไม่รู้มั่ว
เฮ้ย
ตอบผิดทั้งคู่โอเค
จีน
ประเทศอังกฤษจ้ะ
จีน จีนจีนจีน
อังกฤษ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 
ไม่ทันแล้วฉันเฉลยไปแล้วไม่ทันละ
<laughs>
ถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะ เมืองหลวงของญี่ปุ่นคือเมืองใด
โตเกียวโตเโตเกียวโตเกียวโตเกียว
ลาฟี่ชนะ
ผู้ชนะแล้วนี่ใช่ไหม
เราได้ผู้ชนะแล้ว
อืม
สถานที่ของผู้ชนะนะคะ โห winner ในวันนี้
ชนะได้อะไรคะเนี่ย
โอ้ยเพราะความฉลาดของเธอล้วนๆเลยยังไงล่ะ
เฮ้ย สุดยอด
สุดยอด
แล้วผู้ชนะได้อะไรคะ
เลี้ยงชาบูคนแพ้ค่ะ
ใช่
อยากกินมูมูมานาน
โอ้
อ๋อ
แล้วลาฟี่
ใช่
โอ้โห ดิฉันควรดีใจหรือเสียใจดีคะ
ย่า
อยากกินชาบูมานานแล้วลาฟี่
เย้
คนชนะจะต้องเลี้ยงชาบูหมูกระทะอีก5คนที่แพ้ค่ะ
เย้
นี่คือรางวัลของผู้ชนะ
เฮ้ยขอผู้ชนะตัวอย่างเลยนะ
อ่ะ speed speed
ต่อให้ลาฟี่จะชนะหรือว่าต่อให้ลาฟี่จะแพ้นะคะ แต่ถึงยังไงเนี่ยลาฟี่เนี่ยมีแผนที่จะเลี้ยงทุกคนไปทานของอร่อยๆกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ
เสีย
ป๋าฟี่ค่ะ
มาฟี่มาฟี่
ป๋าฟี่ค่ะ
มาฟี่
เย้
ป๋าฟี่ค่ะ
สมแล้วกับที่เป็น องค์กรชายชุดดำ
เดี๋ยวไปเลี้ยงเดี๋ยวไปเลี้ยง
เอาล่ะ